นะครับ เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft กันนั่นเอง ตาย เว้ง เร็วเร็วได้เว้ง เร็วหน่อย เร็ว ขอโทษด้วยถ้าเกิดว่า เกิดมาหมดพอดีเราก็จะตัดคลิปไปแป๊บหนึ่งนะครับ เอาละครับเราก็มาเริ่มใหม่กันแล้วนะครับคือ ก็ใช้ไปที่เรียบร้อยแล้วผมเอามาตัดอยู่ในตอนนี้ก็เลยจะปรับแบบมีชีวิตนะครับ
ไอ้นักอะมันตัวเหม็นไอ้นักอะ
ฮะ
ไอ้นักมันตัว
มันก็อาบน้ำเค้กตัวเหม็นกว่ามันอีก โอ้เธอเลิกกันล็อกกับน้องแป๊บนึงนะ
ยังไม่ได้ไง
เอาละเราก็จะมา เริ่มใหม่หมดเพราะว่า ตาย นะฮะตายเลยทีเดียว เราก็จะมาวิ่งไปหาของที่เราทำหล่นกันนะครับ เอาเลยวิ่ง
ผมมีปืนลอยปืนใหญ่ด้วยนะ
เอ้ยไม่ต้อง ก็จะไปหา
ปัง
ที่เราตายก็นั่นจะเป็น
ปัง
ไอ้กายเงียบๆไปหา
ปัง
เฮ้ย
ไอ้เค้กไม่จะซื้อปืนจริงมาให้ป๋า
ที่ บ้านเรา
แล้วไงป๋าไม่ยิงเราถึงเนาะ
บ้านเรา
จะยิงทำเพื่ออะไร
ป้าเค้กมีปืนอยู่แล้วเหมือนกัน
ป๋าเค้กมีปืนอยู่แล้วปืน
โอ้ย
sniper
ไอ้กาย
อะไร
ออกไป
ออกไปแล้ว
เอาแล้วเราก็จะมา
โอ้
ปัญหาเล็กน้อย
ยกูเจ็บ เฮ้ยปิดวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
คือ ลาก่อนที่อะไรกูเพิ่งเล่นเลย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เฮ้ยปิด
ถ้าจะเถียงกันไปไกลๆเลย
เอาไปไกลๆกัน
แค่แกเวลาแรกเลย ตัดไม้ละ แล้วก็ตัดไม้กันแล้วครับ เฮ้ย มึงไปบ้านที่หญิงเลยไปเล่นบ้านที่หญิงไป ขอไป บอก เงียบพ่อ เงียบ เคสเกมไม่ฝึกไม่ได้เลยเนี่ย ก็ขออภัยครับ เอาละเราก็จะมาเล่นต่อกันจากที่น้องร้องไห้นะครับ ก็มีสุขมาก ที่เกิดการร้องไห้ขึ้นและเสียงดังมาก ไปเราก็ไปสร้างบ้านกันได้ละแล้วก็บอกว่ามาจะมาสร้างบ้านนะครับ จากการตายคลิปแรกอย่างดีเลยเอาชีวิตรอดพอมาดูอีกทีอ้าวกูตาย แล้วก็สังงั้นนะครับเราก็จะมาเริ่มใหม่เลยจะไปสร้างบ้านที่โล่งๆที่มีสัตว์ป่า มากมาย สงสัยก็เป็นแถวนี้แน่นอนคือ มีไผ่สายไผ่เลยนะครับ สายพันธุ์ไผ่ที่ดีเนื้องัวที่แสนน่าอร่อยแล้วก็ยังมี หลุมอีกนะครับหลุมแล้วก็ดอกพุ่งดอกไม้โอ้โหสวยเชียว เราก็จะมาสร้างบ้านแถวนี้แหละน่าจะเป็นประมาณแถวนี้เลยนะฮะ โอ้วิ่งเฮียอะไรลงมาในหลุมวะกูบ้าป่ะ เฮ้ยเอาละครับเราก็จะมาสร้างบ้านประมาณเฮ้ย นี่ครับมาประมาณนี้เลย น่าจะมาประมาณนี้เลยครับ
ไม่มีใครแกล้งเลยเนาะ
นั่นแหละครับ ประมาณแถวนั้นแล้วกันนะฮะแถวทุ่งไม้
ใครแกล้งเลย
บ้านแถวข้างริมทะเลนะฮะไม่ใช่ริมทะเลหรอกมาริมอะไรวะ ประมาณสักริมแบบ ช่างมันครับชิวๆเราไม่แคร์ ก็จะมาข้ามไม้มาเยอะเลยเยอะเลยเยอะเลย เอ๊บ เอ๊บเอ๊บเอ๊บโอเคดีขึ้นเยอะ ว่าจะมาประมาณตรงกลางบ้าน แล้วก็ต้องเตรียมของไว้เลยคือเอาพวกนี้เก็บไว้ก่อนประมาณสักตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ไม่น่าจะใช้แล้วก็ค้ำก่อน ดีกว่าก็น่าจะเป็นอย่างนั้นก็น่าจะเป็นดาบ เอส ขวาน โอเคแค่นี้พอแค่นี้พอ เราจะทำเป็นอย่างไรก็คือขุดดิน เราจะสร้างบ้านแถวทุ่งทะเลด้วยกันสร้างบ้านใหญ่ๆเลย เพราะหรือไม่เราจะสร้างทับเป็นทับใต้ดิน ก็คอมเมนต์ไม่ได้นะครับเพราะจะสร้างคลิปนี้แล้ว มาช้าไปนะครับ ไป เอาละมาขุด หินกัน เป็นถ้ำไว้เลยแล้วกัน นี่เสียงอะไรไหม เดี๋ยวคุณค้นหาเสียงซอมบี้ ใช่เลยไกลมาแล้วโอ้โอ้อะไรวะอะไรอะไรอะไรโอ้โหซอมบี้มาจากไหนซอมบี้มาจากไหน โอ้ยโอ้ยโอ้เกือบตายโอ้โห เกือบตาย ต้องระวังหน่อยแล้วซอมบี้มันมาจากไหนวะ <laughs> ขุดนี้มัน โอ้ไม่ไงเนี่ย ฮะ ถัง โอเคแป๊บหนึ่งนะ ตอนทำทุกอย่างก็จะ เงียบเลย ขุดตอนได้ท็อตนะครับ ก็ขึ้นเลย ใจคุณสภาพนี้คงไม่ได้แล้วเราต้องขึ้นทางสร้างทางขึ้นมา เดี๋ยวสิมาเลย ทางขึ้น ชั้นสอง อลังการเลิศหรูอลังการ อลังการ นี่ก็เป็นทางมาว่าพอดีก็ กินน้ำเลย ไม่พออีก ไม่เสี่ยงตกน้ำ แล้วก็ยังเล็กที่เราจะคราฟเตา กิน นี่เลยพี่แอด แล้วก็ คือทอดยังไม่ต้องการก็พี่แอดแล้วก็ขวาน ดาบ โอเค ขวานยังไม่ได้ใช้เลยก็จะไปใช้ตัดไม้กันไม่ได้ไปใช้ก็ต้องใช้ไม้โอ๊กนะครับ ชอบไม้เบิร์ดก็จริงแต่ว่าไม้โอ๊กดีกว่าเยอะเลย โอเคตัดไม้ได้ เอาเลย เราก็จะตัดหินเราก็จะ ตัด อะไรวะ ตัดคิดไปเอาทรัพยากรแป๊บนะครับ ก็ทรัพยากร ของหิวไว้ก่อน เก็บของต่างๆไป เก็บไปเลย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 เก็บเลย ไปเก็บไปเก็บไปเก็บให้หมดเลย นี่เก็บไปเก็บไม่ไป เก็บนี่สำคัญ เนี่ยมีค่าตรงนี้ตรงไหนมีค่าอะไรเนี่ย นะครับขอตัดคลิปไปก่อนนะครับ ก็ได้ของมาเยอะ
นึกออกยังว่าเรื่องอะไร
พอสมควรแล้ว
เกี่ยวอะไร
เราก็เลยต้อง
<laughs> ได้หวยอะไรวะ
เอาของทั้งหมดที่เรามีมาทำแล้วครับ
ดูไอ้นะไอ้แทงไอ้นั้นติดไว้บ้างดิ
หาได้เยอะพอสมควรแล้วอันนี้ไปตักมา
4044 แล้วก็ตัด 44ด้วย ถูกเหรอ
นี่ก่อนเลยไม้
ให้ไปเอา เนี่ย
ยังไม่ใช่
หอยเกี้ยวมันไม่บอกพี่มั้งวะ
นี่ก็เราเป็นผู้ไม่ใช่ชอบสายฟาร์ม
ปะ เนี่
เราเป็นสายอะไรล่ะ
ย เออ เออทำไมพี่
อ๋อ สมควรในการหาของ
เหรอ เออกี่บาทนะถามตรง
ก็ได้เกาะหนังมาเลยทีเดียว ไม่ได้ไปใช่อะไรหรอก
ๆเนี่ย
แล้วของก็จะเอา พิกแอสแล้วก็ขวาน
เออไอ้ห่าเอามาจากไหนวะน่ะ ต้องถามซะหน่อย
เก็บบอลเอาไปมาพอ
เออเออเออ เออไอ้ก้อยจะถูก ไม่รู้อ่ะดิ
โอ้เป็นหมด
แต่
ฟาร์มมันไปหน่อยเบ็ดหมดเลย
เอามาจากปฏิทิน
นี่
044งวดที่แล้วมัน 387นะ
เดี๋ยวนี่
แต่พี่ไม่ได้เล่นเลย เออ044เออเดี๋ยวลองมันไปตรงก็ เออมันไปตรงก็หลักกิโลที่ไปงวดมา44ได้หมูสองตัวหมูสองตัวให้44หลักกิโลแปดไง2244
ไม่รีบแล้วโดนแล้ว
เออ
ลืมไม่ได้เลย
นั่นแหละแล้วมันไปตรงก็ปฏิทิน เออเล่นติดไว้มั่งเดี๋ยวนี้โทรไป ตอนเช้าอ่ะรอรับโทรศัพท์เลย เออ ไอ้เค้กอ่ะ ที่ยังไม่กลับ เนี่ย ต่อยที่ไหน เหรอ ต่อยตรงไหนนะ
ใช่
เนี่ย เออเออเอง เนี่ย เอง เนี่ยเองเอาโทรศัพท์ไปให้มันหน่อยดิ เดี๋ยวนี่โทรไปใหม่
เหี้ยออก รวมด้วย
ดูก่อน ฮะ เขาเรียกหมู่สี่เนี่ย
โอ้โห ใครกันนะมา
เขาโทรมาพี่อะไรว่าพี่ใหญ่ไม่รู้ว่าโทรบอกว่า
โอเคโล่งเยอะเลย
แดง
โอ้โห
เรียก
โอ้โห
ก็นั่งบนดอกบัว ปลาเยอะไปหมดเลย
โอเคประมาณนี้ก็คงพอ
พี่จับเลข89
สร้างบ้านเอาพวกนี้ดึงเข้าเลยแล้วกัน
จับปลาก็แปดดอกบัวก็เก้า
อืม
ฮะ เขาบอก แต่พอนั่งบนดอกบัวบอกที่ตรงฝายเนี่ยตรงฝายใกล้วัดเนี่ยตรงเนี้ย บอกปลาเต็มไปหมดเลย ในน้ำ แล้วงวดที่แล้วแม่ฝันจับปลาเห็นไหมล่ะ87อันนี้ไม่ได้จับ ปลาแล้วก็ เป็นเก้าอันนี้ตีเป็นเก้า ไม่เก้ากับหกเหรอวะ แต่กำลัง ไอ้นั้นวันพฤหัสมันก็สี่มันก็มีนะ 62 63ปีเนี้ย ว่าถ้า แค่ตายก็ 62ไงแต่ถ้าข้ามปีมาที่ทำบุญก็ 63
โอเค แค่นี้มันพอละก็ ไม่ทำอะไรต่อ ตัว ปิด โอเค ขอจบคลิปเพียงแค่นี้กดไลค์กดแชร์